ป้าดวงเฮงครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ อ่า มา ติดตามตอนแนวทางอีกแล้วครับผมมือนี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
คือฝันจ่อฝันจั่นกันแท้เนาะ
หกสิบหก
ฝันทีกันโพด
ฮะ
มันสิบ่คาบ้านบ่
เอาไปยังสั่นตัวขันนอนฝันโดดตัวพวกลังคนหาลงคนกับบ่ฝันหรอกวะ
แต่ฝันนี้น่าสนใจนะคะเพราะเป็นฝันคืนวันโกนวันพระ
วัน วันพระมื้อเช้านี้นี่บ่แม่นมื้อขนาดนี้มื้อเช้านี่
ฝันคอนสีแจ้งบาทนี่
เอาลูกมาว่าเอาโทรศัพท์มาเสียบแบตแล้วกัน
งีบต่อ
ตีห้าแล้ว เอาไปเงียบต่อ เศร้าซ้ำเศร้าแต่นี่
ตีห้า
อืม
คอนสีแจ้ง
แกล้งแล้วนะแม่
ลุ่งสาง
อ่า
กะว่าหัวถึงหมอนปั๊บฝันทันที
มาเลย
เป็นนัวเนี่ยนัวเนี่ยว่าสิลูกโอ้ยบ่ไหวดอกเว้ยว่าซั่น
ให้ว่าเบิดขึ้นบ่ฝัน
บ่ก็ว่าขึ้นบ่ฝันว่าฝันบัดนี้
อดไว้แต่ฝันวันพระ
จักบ่รู้
อดไว้ก่อน
บ่รู้คือกัน
ครับ
ว่ามันสิเป็นสูตรใด
อืม
อ่า
หลังจากที่ตองวดเนาะ ตองวดนี่คือฝันต่อฝันคืนวันที่สิบหก
อ่า
นะครับเนาะที่บอก
เที่ยเดียวตัวเนาะมื้อมื้อนี้มื้อนี้ก็สิบกลางสิบเก้าบ่
แมนแท้เดียว เมื่อนี้สิบเก้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบเก้า อืม
สามมือผ่านไป
แม่นบ่
ครับ
อ่า
ตอนแรกกับไปต่อเสื้อผ้าเขา
อ่าอ่า
เนาะไปต่อไปต่อ
อ่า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 
ผ้าถุงมาไปซื้อผ้าถุงเนาะ
ผ้าถุงสิไปเอาผ้าถุงอยู่ผ้าเสื้อเจ้าของมันหลายอยู่
ครับ ครับ
มันหลายแบบอยู่ก็เลยสิไปต่อผ้าถุงมาเติมกันมายก
ครับ
ว่าซั่น
เขาห้องราคาเจ็ดร้อยก่อน
อืม แม่น
อ่าเฮา ต่อไปต่อมาต่อลงมาหาร้อยยังตกลงกันบ่ได้มาตกลงกันได้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท
อ่า อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท
ครับเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียว
บางที่โอเคกัน
อ่าโอเคว่าซั่น
ยากกับพ่อใจหลาย <laughs> ซื้อมาถุง
เข้าใจหลายฮะว่าให้พร้อมว่าเป็นหยังคือไปต่อเขาโพดเขาเหลียแท้บ่ได้โตนเขาบ่ว่าซั่น
เออ
เอ้าสิซื้อมาขายเนาะเออ
<laughs> ทำการค้าเนาะครับเนาะ
อืมพร้อมกันค่ะ
ผู้ขายก็อยากขายให้มีกำไรเนาะ ผู้ไปซื้อ กับสิเอามาขายต่อก็ต้องเพื่อละ
บ่
มีกำไรคือกัน
เฮารู้อยู่ว่าต้นทุนมันเท่าใดนะ
อ
ต้นทุนเพราะว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเฮาสิ
ื ม
เฮ็ดบ่ทันซื่อๆ
ครับ
เฮาก็เลยว่ารู้ต้นทุนมันเท่าใดแล้วอ่าก็เขาสิบ่ได้ไล่ออกจากร้านนะ
ครับ อ๋อ <laughs> อยู่ในวงการหูอยู่แล้วอ๋อ
อยู่ในวงการรู้อยู่แล้ว
อุ้ย
อืม
ครับอันนั้นก็คือฝันแรกครับบาดนี้ล่าสุดฝันเช้าวันพระตอนรุ่งสาง
เอ้า
ฝันว่าจังไหนครับผมป่ะ
มันสิแม่นเลขอยู่บ่
เว้าซะก่อน
ฝันว่า สมัยเป็นสมัยก่อนนี่ ไป ไปหาบน้ำ ไปตักน้ำ ไปหาบน้ำสร้างกกสร้างธงว่าซั่นบ่แม่นสร้างกกจิกบัดนี้สร้างธงมันสิมีสองสร้าง สร้างธงสร้างกุกกิกน้ำสิบ่ค่อยขาดน้ำน้ำสร้างธงนี่สิเป็นสร้างกิน
ครับ
เป็นน้ำกินในในหมู่บ้าน
อ่า ไปตักน้ำในบ่อน้ำบ่อสร้างบ่อดินบ่อขุดเนาะสมัยโบราณเพิ่นสิขุดบ่อ
มา บ่อดินเป็นเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาไม้วางตั้งตั้งขึ้นมาเรียงสี่แก่ขึ้นมาทั้งทั้งสี่ด้าน
เป็นสี่เหลี่ยม แม่น แม่น แม่น
เรียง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 ขึ้นมากันดินทรุด
แต่แต่น้ำบ่แต่น้ำเต็มเต็มเต็มบ่อเดะ
น้ำเต็มบ่อ
น้ำเต็มบ่อสิมีหนึ่งบ่น้ำเต็มบ่อให้เฮาได้เอาถังน่ะส่วนตักจั่งซี้บ่ได้เอาเอาขอ
บ่ได้เอาตะขอ
บ่ได้เอาขอบ่ได้เอาเชือกลงตัก
อืม
อืม
คือปกติผมกับตะกี้ผมไปตักอยู่บ่อกกโพสางกกโพเพิ่นสิมีตะขอไว้ไม้ไผ่ลำยาวๆแม่นบ่
อา อาๆๆๆเออล่ะมันคือกันกับสร้างกกโพนั่นล่ะ
ครับบัดนี้ก็เอาตะขอใส่กับเชือกถัง
บ่อนั่น อืม
แล้วก็เอาลงไปตัก
แม่น
หรือถ้าผู้ใดบ่ใส่ตะขอเขาเจ้าก็สิมีเชือกของเขาเจ้า
แม่นเสือกไผเสือกมันไป
เชือกไผเชือกมันไปแล้วก็โยนลงไปแล้วก็ตักขึ้นดึงขึ้นมา
แม่น อันโยนลงไปก็ตักขึ้นมาฮะอันนี้มันเต็มบ่อแหม
อันนี้น้ำเต็มบ่
น้ำเต็มบ่อเฮาแล้วจับ จับถังอันห่วงถังแล้วก็ส่วนขึ้นมาจั่งซี้โลด
ครับ
เอามือตักเอง
อืมน้ำเต็มบ่อนะครับบัดนี้จังจังไรต่อครับบัด
ก็หาบมาบ้านหาบหาบน้ำน่ะบัดนี้มี มีถังมีถังมีถังอันสองหน่วยแล้วบัดนี้เอ้าถังผู้ใดคือเอามาถิ่มไว้จั่งซี้ว่าซั้นเฮางกหลายเฮาก็เลยเอาถัง <laughs> ยังบ่รู้ว่าถังไผสิ
<laughs> อยู่อยู่ขอบบ่อนั่นบ่ครับอยู่บริเวณบ่อนั่นบ่
มันว่างอยู่ว่างอยู่ว่างว่างอยู่หั้นล่ะเฮาก็มันเป็นถังสองถัง
อื
อืม
มถังน้ำ
ถังน้ำบัดนี้เฮาก็เลยอั่นเอาซุบกันแล้วเฮาก็หิ้วแล้ว
ครับ
ข้างนี้ก็หาบจั่งซี้นะ
ครับ
เทิงหิ้วเทิงหาบนะ
อ่าถังถังที่หิ้วไปนี่คือถังเปล่า
ถังเปล่าถังเปล่าเฮาซุบกันมันสองอันเฮาซุบลงกันจั่งซี้
ครับเอาซ้อนกัน
เอาซ้อนกัน
แล้วก็ถือเมื่อนำ
ถือเมือนำ
อ๋อผู้ใดอยากได้ขึ้นไปนำเอาอยู่เฮือนเด้อ <laughs> ไปตักน้ำหาบน้ำกลับบ้านได้ถังกลับบ้านพร้อม
แม่น แต่ว่าบ้านหลังนั้นบ้านเลขที่ของยายบ้านเลขที่หนึ่งห้าน่ะ
ที่หาบน้ำไปเห็นบ่ครับ
บ้านหลังที่ไปเล่นดนตรี
อ๋อ
อยู่ตารางน่ะ ที่ฝันว่าไปเล่นดนตรีว่าฝนตกห่ำย่อยๆน่ะ
ครับ
นั่นล่ะบ้านหลังนั้น
งวดนั่นที่ไปบ้านหลังนั่นหลังจากเล่นดนตรีปุ๊บ
อ่า
ดนตรีก็เล่นไปแม่นบ่ครับงวดนั้น
อ่ามันเป็นพิฆเนศอยู่ทางบ้านเราน่ะอ่า
แม่นป้ากันย่างออกมา
อืม
มีพระพิฆเนศอยู่เทิงหลังคาบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
แม่น
งวดนั้นเนาะ
งวดนั้นมันออก
งวดนั้นออกห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าอ่า
ครับงวดนั้นออกห้าหนึ่งเก้า
อืม นั่นแหละ
ห้าอยู่หลักร้อยหนึ่งอยู่กลาง
อืม อืม
รอบนี้หิวน้ำไปบ่ได้ไปเล่นดนตรีเอ้ยหาบน้ำไป
เอาเอาอ่าหาบน้ำไปก็ไปเทใส่โอ่งใส่หยังอยู่บ้านหลังนั้นน่ะ
อื ม
ได้เทฮอดใส่โอ่งพู้นบ่
แม่น
หาบไป
เทฮอดใส่โอ่ง
ครับ เอานี่ประเด็นสำคัญมันถ้าจับประเด็นเนาะ ไปหาบเอาน้ำ
อืม
อยู่บ่อน้ำเนาะหาบน้ำคือ
อืม
หาบดิบัดนี้
หาบ ย้าน คือสิเป็นเลขหาบบ่
สิเป็นเลขหาบบ่ จังวะ
อั่น เที่ยวมันออก อั่น สิบเอ็ดไฮโลเนาะ เราก็ไปหาบน้ำแม่นบ่ เราโยนถิ้มแม่นบ่
บ่ทันได้ตักผีหลอกดอก
บ่ทันได้ตักน้ำบ่ทันได้
ผีหลอกหลอกก่อน
ได้ถิ่มคุ
ผีหลอกหลอกก่อน บ่ทันได้หาบน้ำ
ได้โยนคุถิ่ม
มันเลยเป็นเลขเบิล เป็นเลขเรียงเนาะ
อืม
สี่หนึ่งหนึ่งงวดนั้น
สี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ
งวดนั้น บัดนี้หาบเดะ มันสิเป็นหาบบ่ บ่หาบ หาบบ่มาโดนแล้วเดะ เลขหาบนี่ บ่มาโดนแล้วเดะ
น้ำหาบ แต่ว่ามือหิ้วถัง
อืม
ได้ทั้งน้ำได้ทั้งถังกลับบ้าน
แม่น
ฝันนี่เนาะครับ แล้วก็ไปที่บ้านเลขที่สิบห้า
อืม
น้ำนี่เอาไปบ้านเลขที่สิบห้า
บ้านเราก็เป็นบ้าน บ้านสูงเนาะ
ครับ
บ้านสูง บ้านมีใต้ถุน คนนี่เต็มใต้ถุนน่ะ
อืม
นอนเล่นน่ะ ปกติน่ะว่า
ครับ ตีจั่งใดครับบัดนี้ป้าคิดว่าเอาเพราะว่าผมก็บ่ตีบ่ค่อยแม่นก็เลยบ่อยากตีปานใด
เอารวยบ่เลิก ตีดู
ให้เจ้าของฝันวิเคราะห์ดูว่าเจ้าของคันนั้นสิว่าตัวใด
มันเป็นเลขตีแม่นอยู่เดะ
เราก็สิว่ามันสิเป็นเลขหาบนี่แหล้ว น้ำสิ น้ำมันก็สิเป็นหนึ่งนี่แหล้ว น้ำเป็นหนึ่งสร้างมันก็สิเป็นสี่เหลี่ยม ก็สิบ่วนอยู่นำอั่น หนึ่งสี่หกนี่บ่ มันสิวนอยู่บ่นี่ วนอยู่นี่บ่
หิ้วหิ้วถังเปล่าหิ้วถังเปล่าถือถังเปล่า
บ่บ่หิ้วบ่เอาดอกหิ้วน่ะ เอาหาบนี่ล่ะมักหาบ
เอาหาบมันบ่
อืม
ตัวซ้อนกันมา
อืม
ซ้อนกันมาเป็นคู่ศูนย์อยู่ดอก
ศูนย์บ่ ศูนย์ก็มี หนึ่งก็มีซั้นบ่
ศูนย์ก็สิว่าจั่งซั้นคู่สองหน่วยซ้อนสุบใส่กันเนาะ
อา
ได้ถังเปล่ามานำ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ก็เลยว่าถังนี่สิเป็นศูนย์แม่นบ่
เออ
แม่น
แล้วก็มีหนึ่งนำหรือศูนย์สิอยู่กลางซะบ่ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งจั่งซี้บ่
คันสิเอาน้ำสร้างก็ยังเป็นศูนย์อยู่คือเก่า
มันสิหนึ่งสี่ศูนย์
คันสิเอาน้ำสร้างเดะ
บ่
หนูก็ศูนย์สี่ศูนย์ป่ะคะ
อืมโอ้ตีบ่ออกเด้อบัดนี้ผมบัดนี้
ศูนย์สี่ศูนย์เหรอ
เลขหาง
บ่ศูนย์เด้ครับเพราะว่าเราได้น้ำมานำเดะ
อืม
อย่าลืมอย่าลืมว่าเราได้น้ำมาด้วย
อ๋อน้ำเป็นหนึ่งสิเนาะ
อา น้ำมานำน้ำ
ครับ
ครับ
เทิง อั่น น้ำก็เต็มบ่ออีกต่างหาก
ครับ
น้ำก็ได้มา
แม่น น้ำนี่เต็มบ่อคือน้ำหลาย
น้ำหลายน้ำมาหลาย
น้ำนี่ น้ำนี่เราเวลาป้าฝันถึงน้ำนี่สิเป็นเลขหนึ่งทันที
เลขหนึ่ง
ใช่มีหนึ่ง
ทุกฝันที่ผม
แม่นเห็นบ่น้ำไหลเฮ่อเฮ่อมาตาพัดตาก้อยเนาะ
ไอ้นี่มาเนี่ย แม่น
ก็เก้าหนึ่งแม่นบ่
แม่น
ผู้หญิงก็
แม่นครับ
อืม
ผู้หาบก็เป็นน้ำสี่
สี่ หรือจะหนึ่งสี่ศูนย์คะ
คันสิหามนะคันมันสมมุติว่ามันสิหามมันก็สิเป็นคันสิเอาน้ำเนาะ ก็สิบ่เป็นสี่หนึ่งสี่ไปจั่งซั้นซะบ่
อืม คันเป็นเฮาคิดว่า
บ่แม่นสี่หนึ่งสี่ดอกเพราะว่า
มันมีทาง
หนึ่งมันอยู่หน้าคนสี่มันอยู่กลางหนึ่งสี่หนึ่งบ่สิออกตัวเก่าอยู่บ่เลข
หนึ่งสี่หนึ่งบ่มันก็บ่เก่าแล้วมันก็
เพราะว่าสี่เพราะว่าผู้หญิงอยู่กลางนี่เป็นผู้หาบ
อืม อ่า
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยวิเคราะห์ออกเด้อบาดมึนตึบเด้อบาดนี้
อืม
ตีซอยกัน
แต่ว่าเลขเป็นตาตีง่ายอยู่นี่
ตีซอยกันเนาะ
ตีช่วยกัน
ครับ
หาบคักๆหลานหาบน้ำนี่
อืม
หาบแล่นพุ่นแล้ว
คันคิดว่ามันสิหาม
หาบวิ่งพุ่นละ
ถ้าถ้าเอาที่ว่าเอาเด้อสิ่งที่เฮาได้ในฝันนี่เนาะได้น้ำ
อืมในน้ำ
ในน้ำก็ได้คุอืม
ได้หนึ่ง ได้ถัง
อืม
อืม
เฮาสิตีถังเป็นหยังงวดที่ฝันว่าผีหลอกเฮาเอาถังโยนทิ้งเด้
อ่า
ศูนย์บ่มาถูกบ่ครับแม่น
ห่วยโยน <laughs> แล่น
แม่น
แต่รอบนี้ได้ถังครับ
ได้ถังมาถังหิวพร้อม
ถือมา
แม่น
อืม
ได้ถังมาพร้อมเด้เพราะฉะนั้นน้ำก็ได้หนึ่งมาแล้วได้ถังถ้าถังนี่ตีเป็นศูนย์เนี่ยศูนย์มาแล้ว
ถัง ทั้งหิวทั้ง อืม
แม่นบ่ครับ
แม่น
หรือสิเป็นถังสองใบแต่ว่าสองใบก็ยังซ้อนใส่กันอยู่นี่เนาะ
คันคิดว่ามันสิหามมันก็สิเป็นได้เท่านั้นแต่คันคิดว่ามันสิบ่หามมันก็สิเป็นอีกตัวหนึ่งเลขเดียว
ครับถ้าจะหามไม่หนึ่งสี่หนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นให้ความคิดของผมว่า
หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะ
คิดว่าดิถ้าถ้าตีถังเป็นศูนย์ถ้า
คันสิว่าศูนย์หนึ่งศูนย์น้ำมันเต็มถังนี่เต็มถังทั้งทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับ ครับ
อ่ามันน้ำมันเต็มถังทั้งทั้งหน้าทั้งหลัง
น้ำหลายน้ำเต็ม
น้ำเต็มน้ำเต็มถัง
น้ำหลายแสดงว่าหนึ่งต้องมีสองตัวบ่
อยู่ในสร้างก็เต็ม
หนึ่งต้องมีสองตัวบ่
หนึ่งสี่
อีคิวสร้างมาแล้วบัดนี้
เพราะว่าคันว่าน้ำก็หลายแม่นบ่
อืม
คันสิตีเป็นสร้างคันว่าเสียเฮาลักษณะของสร้างก็เป็นสี่คันสิเอาสี่เหลี่ยม
เป็นซี่มันบ่มันมันบ่
อันผู้หาบก็เป็นสี่
มันบ่กลมแหมอ่า
คันสิว่ามีแต่น้ำมีแต่หนึ่งก็สิเป็นหนึ่งสี่นั่นแหล้วคันสิว่า
ตัดบ่บัดนี้ตัดเลขสองตัวบ่
คันบ่เอาศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์แผงศูนย์หนึ่งสี่คันสิเอาตัวกลมๆนำเกี่ยวกับผู้คันว่าคันว่าเสี่ยวน้ำศูนย์มันว่าคุมันเป็นกลมๆคือสร้างกันเฮาสิตีในหนึ่งก็เป็นศูนย์ได้ถือบ่
แม่นอยู่รวยบ่เลิกเกียบแล้วว่าเกียบศูนย์แปดออกแก้ว
อืม
<laughs> ค่อยเอาเทั้งนี้เนาะเอาหั่นงูรัดคอ
แปดศูนย์ดิ
อ่างูรัดคอ
แต่ว่าปิงเป็นตัวกลมๆงวดว่างั้นเอ้าเป็นตัวปิงตัวกลมๆมันเป็นศูนย์นี่ก็ยังว่าอยู่
วัน ปิง เออปิงรัดคองู
อืม
อ่า
ปิงมันขาดแค่นั้นเป็นสิบ่เป็นแปดศูนย์บ่ผู้ปันปิงมันตายเพิ่นว่าว่า
ครับผมเอา
อันคืออันนั้นคืองวดที่แล้ว
ครับ
เอาเอาวิเคราะห์ออกมาเอาหนึ่ง
กะ
หนึ่งสี่หนึ่งไว้ก่อนเลย
สรุปสรุปเลย
อ่า
เนาะเพราะว่ามันสิบเอ็ดนาทีแล้วครับผม
อืม
วิเคราะห์โดดเลย <laughs> ซี่มันสีหาย
อ่า
เอาจังซี่ครับผมจังไดกะซอยกันวิเคราะห์ครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดได้รับฟังน้ำกันนะครับฟังละเอียดละเอียดแล้วก็แสดงความคิดเห็นเขามาฝันนี่สิเป็นเลขหยังถ้าโดยส่วนตัวของป้าดงเฮงเนี่ยป้าดงเฮงตีเป็น
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งนะครับถ้าคนมีโชค
หรือหนึ่งหรือหนึ่งสี่ศูนย์
อ่าหนึ่งสี่ศูนย์มันวะ
อืม
ครับ อันนี้คือเขาได้หาบน้ำเนาะก็เลยคิดว่า
แม่น
แล้วน้ำมันหลายก็เลยว่าหนึ่งนี่อาจจะมีสองตัว
หรือสิเป็นศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์ก็บ่มันมัน
ครับ หนึ่งสี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่ศูนย์ประมาณนี้เนาะ
บ่ คันมันสิเป็นหาบนะบ่า
ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์บ่ คันแม่นสิหาบหนึ่งสี่หนึ่งเพิ่นสิบ่
ฝันต่อ
อ่า
เอาหนึ่งสี่หนึ่งมาก่อนเลยเนาะ
อ่าหนึ่งสี่หนึ่งมาก่อน
ครับผม
กับศูนย์ สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หาบทางมันทางมันก็ม่นอยู่เอาลองเบิ่งเพราะมันตีได้สองตัวเด้
ครับ ครับ
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์เนาะ
เออศูนย์สี่ศูนย์ เอฟ ซี เพิ่นสิตีมาก็ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับถ้าตัดสองตัวกับสี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่แหละเนาะแต่ว่าพูดถึงถ้าจะถ้าจะพูดถึงสี่หนึ่งนี่ย่ำฝันแรกเด้
คันอยาก อ่า อืม เฮาตัดออกมาตัวบาดนี้ตัดสองตัวออกมาก่อน
ถ้าสองตัวนี่สิตัดเป็นตัวใดแน่ครับ
ตัดสี่หนึ่งนี่แล้ว
สี่หนึ่งเนาะ
อืม
สี่หนึ่งเหรอเอาเอาตัดตั้งแต่ฝันแรกน้ำโหลด
เออก็ร่วมร่วมกันน่ะล่ะ
ต้องร่วมกันเอามีเอามีสี่สี่ศูนย์เอาป่ะครับ
อ่าร่วมกัน อ่าสี่เออสี่หนึ่งสี่ศูนย์นี่แหละ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งเนาะ
อืม สี่หนึ่งสี่ศูนย์กะ อ่ากลับเอาโลดผู้ใดสิกลับ
เอา อันไหนอีกครับอันนี้สี่หก
อืมสี่หก
ครับเพราะว่าฝันแรกสี่หกเนาะ
อ่าเออนี่ล่ะอะไรเท่านี้ล่ะที่
อ่าหนึ่งหนึ่งเอาป่ะครับ
เอาลงเลยหนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งนี่วะหนึ่งหนึ่งนี่วะ
เอาหนึ่งหนึ่งไว้น่ะ
เอาสิกลับมาอีกว่าเด้อหนึ่งหนึ่งนี่
อ่า อ่า อืม นี่ล่ะ วันนี้เด้เรียกวันพุธคือเก่าเด้
ครับ
อ่า
เดี๋ยวออกวันพุธเนาะ
อันเอาลงหาหนึ่งให้แน่เพราะว่าบ้านเลขที่บ้านเลขที่หลังหนึ่งหานะ
แล้วก็ไปบ้านหาหนึ่งเนาะ อ่า
หนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งคะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าโอเค
หนึ่งห้า
อืม
ให้ว่า หนึ่งนี่อาจจะมาติดต่อกันสามงวดก็เป็นไปได้คือกัน เพราะว่า
แต่เก่ามันยังมาเนาะ
ขับมันมาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งเจ็ดนะครับขาดตัวหนึ่งครับคุณป้า หนึ่งหก
อ๋อ
แมนพอฝันแรกเนี่ยเขาต้องตัดเขาตัดสองตัวให้เพิ่น
เออเออเอาเอาตัดให้เพิ่นซะ หนึ่งหก
เพราะว่าหาบมามันก็หาบได้มาเทใส่ฮอดโอ่งแหมเทใส่โอ่งหรือเทใส่ไห
อืม เทใส่โอ่งโอ่งโอ่งแดงนะโอโอ่งอันโอ่งมังกรจังซั่น
โอ่งมาก่อน
อืม
โอ่งมังกรน่ะ
เอ๊ะมันก็ต้องเป็นตัวนี้
อืม
เทใส่โอ่ง
อือหือ อือหือ
อืม
เอามานี่ก็สรุปครับผม เอ เข้าไป
ขยุยกัน
เอาคุณ ให้คุณป้าถือให้นิ่งๆครับผม
โอ้ยมันแม่นเลยอย่าแลแน่อย่าหลายโตเลย ฝันไปเรื่อยๆบ่ค่อยเลี่ยม
ยกขึ้นอีกแน่สันดอกมันค่อยสิ
ค่อยเลี่ยงเอาเนาะ
ก็สิต่อไปก็สิเป็นการเน้นนะครับ
เบิ่งได้ชัด
บ่ค่อยมามาร่วมๆอันกันเนาะ
ครับ ครับ เอาก็สรุปครับผมเอาคือมั่วแถกกล้องอันนี้ กระดาษมันตรงแล้วมันก็เลยอยากมั่วจักหน่อย
อืม
อ่าต่องวดป้าดวงเฮงไหไว้หนึ่งสี่หกก็คือราคาซื้อขายผ่ากัน
อืม
ที่ตกลงกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท
จ้ะ จ้ะ
อันนั้นคือฝันแรกนะครับ แต่ว่าตอนที่ไปซื้อของเนี่ยขนของกลับมากะทะเบียนรถอีเขียวนี่แหละสามเจ็ดศูนย์ห้าอันนี้ลงไว้ให้เบิ้ง
แต่แปลกดิ
ครับ
ฝันแต่ยามมื้อเช้าวันพระสองสองฝันนี่
อืม
มื้อนั้นก็แปดค่ำเนาะมื้อนั้นแปดค่ำ
มือมือมือใดครับ
มื้อมื้อที่ฝันนั่นล่ะมื้อที่ฝันน่ะฝันแปดค่ำวันเสาร์มันยามมื้อเช้า
แมนบอ บอครับ โอ้แปดคำคือกันที่
อ่า แปดค่ำมื้อนี้สิบสี่ค่ำ
หมายหมายถึงฝันใดนี่ฝันฝันใด
ฝันเที่ยววังไปซื้อผ้านั่นล่ะ
ไปซื้อผาบ่เป็นแปดคำนี่ครับ
อืมเป็นหยังสิบ่แปดเนาะ
แปดจังไรหกกับวันที่สิบหกมื้อนี้วันที่สิบเก้าผ่านมาสามสี่สามมือหนึ่ง
แปดเก้าสิบ
อันนั้นฝันฝันตองงวดบ่แม่นวันพระ
แต่มื้อนี้มื้อนี้วันพระเด้มื้อนี้
มื้อนี้วันพระ
ใช่ค่ะวันนี้
อ่า
ครับ
วันพระค่ะวันพระ
อันฝันวัน
พระใหญ่ด้วย
อันฝันวันพระนั่นฝันงวดที่แล้วแต่ว่าจำบ่ได้ว่าฝันใด
อ๋อ โอ้ยอันนั้นมันเจ้าโอ้เจ้ามาวันที่สิบเจ็ดโดนเนาะมื้อนั้นเนาะอ่า
ครับผมมาวันที่สิบเจ็ด
อ่าอ่าวันวันใดก็อยู่ในนี้ล่ะ
อ่าบ่เป็นหยังมันแข้งครับ
เอาวันนี้บ่
แม่นเออเอาต่องวดหนึ่งสี่หกครับผมนี่คือฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้เออบ่แม่นเมื่อคืนเมื่อเช้านี้
อืม
ตอนรุ่งสาง
แม่น
นะครับฝันว่าไปหาบน้ำนะครับหาบน้ำอยู่บ่อน้ำบ่อดินนะครับบ่อบ่อนี่ก็น้ำเต็มบ่อ
น้ำเต็มบ่อ
ครับแต่ว่าเป็นบ่อสมัยโบราณที่เป็นบ่อสี่เหลี่ยม
อ่าบ่อบ่อสี่เหลี่ยม
ครับน้ำนี่เต็มบ่อแล้วก็ตักน้ำสองถังหาบ
อืม
กลับบ้านแล้วก็ได้ถังมีคนมาลืมถังทิ้งไว้
อ่าอ่า แม่น
สองใบ
แม่น
ก็เลยเอากลับน้ำเลยหิวกลับน้ำครับเอาส่วนใส่กันหิวกลับน้ำนะครับก็เลยว่าน้ำนี่หนึ่งเจ้าของน้ำสี่
เอาเอากับน้ำกับสวมใส่กันน่ะนะ แม่น แม่น
นะครับน้ำอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังหาบก็เป็นหนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า
ครับหรือถ้าศูนย์เฉียมาถ้าตีตีถังเป็นศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สี่ศูนย์
แม่น
ครับบัดนี้จับสองตัวให้กันเลยเอาทั้งหมดเลยมาย่ำย่ำย่ำร่วมกันแล้วตัดออกมาได้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าและหนึ่งหกได้เลขหกหาง
จ้ะ หกหรอวะ
ครับหกแล้ว นะครับ ตอนนี้ได้เลขหกหางแล้ว นะครับ แต่ว่าอันนี้คือบริจับอีกอันนึงที่ครับ คือศูนย์ศูนย์บริจับ
อืม
ศูนย์ศูนย์นี่จับบ่ <laughs> คืองวดนั้นนะถามว่าสิเป็นไฮโลเอาบ่
อันนี้แหละแต่เจ้าแต่แต่แต่เจ้า
บ่ต้องเอาแล้วเนาะศูนย์ศูนย์เนาะ ศูนย์ศูนย์บ่ต้องเอาแล้วครับ
อ่า
<laughs> ตอนนี้ยังบ่เอาเดี๋ยวเบิ่งฝันย่ำก่อน
ว่าฟันยำก่อนแต่เจ็ดร้อยกับห้าร้อยก็บ่ได้พาลงนี่
ครับ แม่นอีหลีเจ็ดร้อยกับห้าร้อยนี่กับศูนย์ศูนย์คือกันดิ
สู้ๆคือกัน
ห้าร้อยกับห้าศูนย์ศูนย์
แมนเดี๋ยวเอาไว้วันสุดท้ายเฮาค่อยอย่าลืม
ครับกับศูนย์ศูนย์คือกัน ถ้าสมมุติว่ามีฝันมาเน้นมาย่ำเนาะ
แมน
เฮาจังค่อยเอามาพิจารณา
เฮาค่อยเอามาลงแมน
ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็นี่แหละครับ
จำไว้นะน้องแนน
ค่ะ
อืม
จดหมดทุกตัวที่ป้า
<laughs> อย่าให้ลืม
ครับ
บอก
<laughs>
อ่ะโอเคครับผมยังไงก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาครับผม
อ่า
อ่ะ โอเคมานี่ก็ อ่ะเดี๋ยวจังไรก็ มีความเคลื่อนไหวเขาก็จังค่อยเบาสู่ เอฟ ซี ฟังต่อนะครับเนาะป่าเนาะ
แมนแมนแมน
ตอนนี้เขาก็สรุปให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไว้พิจารณาซ้ำนี้ซะก่อน
อืมสิได้ฟันอยู่ต่อไปนี่
นะครับ
คือกันนะ เนาะของสองมือฟันที่หนึ่งวันนี้มันสิบ่หลายได้ยังได้พี่น้องเอ้ย อ่า
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังไรกับกระสันมือนี้กับสิรบกวนป้าดวงเฮงซ้ำนี้ครับผมขอบคุณป้าดวงเฮงหลายๆครับ
จ้า ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ค่ะสวัสดีค่
ับ
ะ
ะ